วันนี้เราก็จะไปกินเป็ดย่างเกลือกันนะฮะ
อันนี้ผมจะลองกินเป็ดทั้งตัวนะฮะ กินแบบกินจากตัวไปเลย ให้มันดูโหดๆหน่อย เจอเป็ดไม่ได้ผมกระโดดงับเลยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ทั้งคำเลยครับจิ้มจิ้มก่อนครับ จิ้มไม่ลงเว้ย มาล่าแล้วครับอย่างนั้น
เงือกกระดุด
แดงที่ย่างไว้เหลือกี่ตัวพี่ด้านหลัง
สามตัวครับผม
งั้นเราเหมานะ เหมาหมดร้านเลยฮะ
เหมาเลยครับ พอแล้วพอเลย
สวัสดีครับช่อง เดอะแฝด นะครับ วันนี้เราก็จะไปกินเป็ดย่างเกลือกันนะฮะนี่ด้วยรถคันใหม่ของเรานะฮะการออกกองเรียกว่าครั้งแรก ๆ ของช่วงนี้เลยนะเพราะว่าตอนนี้รถเรานี่
เฮ้ยครบ
คนของคน
โต๊ะสนามขา
ครบฮะมีอ่า
ทีมงานก็วันนี้มากันห้าคนเลยจริงๆนี่ได้หนึ่งคนนั่งได้สองสามคนเนี่ย
เนี่ยนั่งหน้าสองตรงนี้สองของอีกเต็มรถนะฮะแล้วก็ยังมีน้องทีมงานผู้หญิงแอบกินขนมอยู่ข้างหลังด้วยอีกหนึ่งคนนะฮะยิ่งใหญ่มาก
แต่ว่ารถคันใหม่เรายังหล่อไม่พอเพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปใช้กินใช้เที่ยวอีกหลายที่ใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงๆรถเดิมเขาสวยอยู่แล้วแต่ไม่มีชุดแต่งอะไรมาทั้งคันเลยศูนย์ไม่ให้อะไรมาเลยนะครับวันนี้เราก็เลยจะเอารถไปแต่งหล่อก่อนไปกินเป็ดย่างนะครับโดยร้านที่เราจะไปอ่ะชื่อว่าสเตลกาลาดอันนี้เป็นของนำเข้าชุดแต่งเกียร์แท้จากเกาหลีเลยที่สำคัญไม่ต้องมีเจาะ body รถส่วนไหนเลย
อ่าใช่ครับที่เราเลือกอันนี้ก็เพราะว่ามันไม่ต้องเจาะ body เนี่ยแหละคือทุกอย่างยังเดิมๆเราเราเบื่อเมื่อไหร่ก็แกะออกได้
ใช่ครับแถมแถมเป็นของแท้ด้วย
ก่อนที่จะไปดูหน้าตาเป็ดย่างเดี๋ยวไปดูรถกันก่อนว่าแต่งออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะ
โอเคไปครับครับนี่เราก็อยู่กันที่ร้านสเตลกาลาดแล้วนะครับนี่เอารถมาแต่งส่วนโป้งกับเนเน่นะครับเข้าไปนั่งพักอยู่ในห้องรับรองแล้วไม่มาช่วยงานกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่บิ๊กเจ้าของร้านนะครับว่าร้านนี้มีอะไรบ้างแล้วก็วันนี้รถเราจะแต่งอะไรบ้างนะครับสวัสดีครับพี่นี่เดี๋ยวเอาไม้พี่ก่อนครับ
ผมบิ๊กนะครับจากร้านเซลล์กาลาดนะครับร้านเราเป็นร้านติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์แล้วก็เป็นผู้ติดตั้งนำเข้าจัดจำหน่ายอ c เซสซอรี่ของเกียร์โดยเฉพาะนะครับ
ครับคือนอกจากแต่งเกียร์แล้วก็ยังมีเครื่องเสียงอีก
มีเครื่องเสียงอีกครับ
อ่าแล้ววันนี้วันนี้รถผมทำอะไรบ้าง
วันนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะเนรมิตรถของ
บ้าง
Channel The Fan นะครับเป็นชุดแต่ง จี เอส ซี นะครับเป็น Body Part แท้ของเกาหลีนะครับพร้อมบันไดข้างครับในชุดนะครับก็จะมีสเกิร์ตหน้าสองสองชิ้นครับผมแล้วก็มีบันไดข้างครับผมแล้วก็จะมีสเกิร์ตหลังครับพร้อมปลายท่อหนึ่งคู่ครับผม
ใช้เวลานานไหมครับพี่
ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีครับ
สี่สิบห้านาทีเอ้ยไวมากอุปกรณ์เสริมพวกนี้เราต้องเจาะ body รถไหมครับ
ไม่ต้องเจาะครับไม่เจาะ
อ๋อคือไม่มีไม่มีเจาะสักชิ้นเลย
ไม่มีเจาะสักชิ้นเลยเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่แบบตรงรุ่น perfect fit เลยเอามาถึงขันน็อตมันจะมีรูน็อตมาให้อยู่แล้วขันน็อตประกอบเสร็จเลย
อ๋อ คือ body รถก็ไม่เสียเลย
ไม่เสียเลย
เบื่อเมื่อไหร่ถอดออกจบ
เบื่อเมื่อไหร่ถอดออกได้เลยครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการติดตั้งเลยดีครับสี่สิบห้านาทีเสร็จครับ
ครับผม
Don't do that, we the best coming out of B K, I thought you knew that. Step up in the function, all these women like who that? Got me looking like money, yeah, they love me, yeah, true that. Big racks, new bag, new swag, we ain't cutting no slack. Why they mad, don't do that. See them coming, no mask, six feet, move back. How we got it, don't ask, don't do that. Nah, cause they ain't never put us on. Now they wanna come around and see what's going on. Nah, and we don't follow protocols. We some kings like sis, no waterfall, I S O.
What you gonna do, where you at, who you with? You ain't really bout this, don't talk about it. Loose lips, ain't ships, red cup, blue strips, new phone, who this? No, we don't allow it.
ครับผมนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไวมากๆสี่สิบห้านาทีนี่ยังไม่ทันหลับเลยนะ
อาจจะไปแอบงีบผมยังไม่ทันได้งีบเลย
แป๊บเดียวครับ
ตรงไหนมาบ้างครับพี่
ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสังเกตดูนะครับชุดแต่งเนี่ยจะเป็นตัว Body Part จี เอส ซี นำเข้าจากเกาหลีนะครับตัวนี้ก็จะเสริมมุมสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับแล้วก็ถัดมานะครับก็จะมีเป็นพวกบันไดด้านข้างครับ
อ่า
บันไดด้านข้างซึ่งแข็งแรงมากๆครับเนี่ยครับ
ลองขึ้นเหยียบสามคนเลยแดงงี้
เหยียบสามคนได้เลยเหยียบสามคนได้เลย
โอ้ยไม่
อันนี้คือไม่ได้เจาะตัวรถด้วย
ไม่เจาะตัวรถด้วย
ไม่ยุบเลยนะครับ
สามคนนี่ก็น่าจะร้อยกว่าโลแข็งแรงมาก
ครับผม
รับประกัน
ไม่ยุบเลย
สเกิร์ตด้านหลังครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถครับแล้วก็จะมีตัวปลายท่อแต่งนะครับนำเข้าจากเกาหลีครับ
อ่าอันนี้ผมเดินมาเดินมาดูจากท้ายรถรู้สึกรถเต็มขึ้นมาทันทีเลย
ใช่รถมันจะดูพอดีครับ
อ่าครับผมทำโช้คแล้วก็ด้านใน
ใช่ครับ
ไม่ถึงพี่ห้าที
อ่าไวมากครับ
แล้วชุดแต่งหมดนี่เท่าไหร่ครับพี่
ชุดแต่งหมดนี้ก็ตัวชุดแต่งรอบคันนะครับราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับส่วนโช้คฝากระโปรงหน้า ห้าพันห้าร้อย ครับ
อ่า
ถาดใส่เหรียญถาดใส่เหรียญก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ
อ่าก็คือรวมกันร้านนี้ผมต้องบอกเลยว่าถูกดีถูกถูกที่สุดในไทยแล้วผมบอกอย่างนี้แล้วก็ดีแล้วที่สำคัญคนที่แบบอยากแต่งอะไรเพิ่มกับตัวรถอ่ะได้ไม่ต้องซีเรียสเพราะมันไม่ต้องเจาะ body รถเลย ไม่ชอบเบื่อก็ถอดออกมีตัวใหม่มาก็ถอดออกนะครับแนะนำครับสเต็นกาลาดนะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวนะครับพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ โอเคครับหลังจากทำรถนะฮะนี่เราก็มาถึงแล้วนะหิวมากร้านนายแดงเป็ดย่างเกลือเสาธงหินบางใหญ่นะครับนี่
พอมาดูหน้าตาเนี่ยเป็ดย่างเกลือมันเป็นยังไง
เดี๋ยว
ผมก็ไม่เคยกิน
นี่นี่ให้ดูก่อนดูหน้าร้านก่อนมีทั้งเบอร์ติดต่อแล้วก็เจ้าเก่าเพราะว่าทีแรกอ่ะเขาเคยขายอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์แต่ว่าย้ายมาขายที่นี่เพิ่งเปิดใหม่เลยนะฮะ
นี่ตัวละร้อยสองร้อยแปดสิบครึ่งตัวร้อยห้าสิบบาท
นะครับนี่มาดูหน้าตาแล้วก็ทักทายพี่เขา
สวัสดีครับคือผมไม่เคยกินแนะนำพอจะแนะนำอะไรได้ไหมครับว่ามันลักษณะจุดเด่นมันเป็นยังไง
มันก็กรอบช่วงเวลานึงแต่ถ้าเวลาค้ามากินเนี่ย เราต้องอุ่นให้มันกรอบอีกทีนึงได้
อ๋อคือจุดเด่นคือหนังจะกรอบ
อ่า
ใช่
เราอ้อมไปคุยฝั่งนู้นเดี๋ยวบอก <laughs> ร้อนมาก
อ๋อ อ่า อ่าโหนี่เป็นเป็ดหัน
อ๋อนี่คือ คือแบบนี้
ใช่
ลักษณะคล้ายหมูหันไก่หันเนี่ยเอ้ยหมูหันคือมันจะเป็นเหมือนเป็ด
ใช่ครับผม
มันจะคล้ายเป็นปักกิ่งไหมครับหรือไม่คล้าย
ไม่ไม่น่าจะคล้ายนะ
อ๋อ
ไม่ไม่คล้ายครับ
อืมดู
ดูลักษณะเขานะคือเขาจะไปแผ่ๆเหมือนหมูหันน่ะเอ้ยมีเนื้อด้านในก็กินได้กินได้ทั้งตัวเลย
แผ่ อ่า เออ
ใช่ครับผม
อ่าอันนี้เป็ดตัวหนึ่งประมาณกี่โลครับเนี่ย
อ่า
โลหกโลเจ็ดครับผม
โลหกโลเจ็ดออกก่อนย่างใช่ไหม
อ่า แต่นี่น้ำมันตกลงไปหมดแล้ว
ขายดีไหมฮะอย่างเงี้ย วันหนึ่งกี่ตัว
ช่วงนี้สิบกว่าตัวเอง
สิบกว่าตัว
วันหนึ่งสิบกว่าตัว
คลิปนี้ออกไปถ้าช่วยกันดูเยอะๆช่วยมาอุดหนุนพี่เขาเยอะๆจะได้แบบวันหนึ่งยี่สิบสามสิบตัวไป
ครับผม จุดเด่นของร้านนี้นอกจากเป็ดนี่มีอะไรไหมน้ำจ้งน้ำจิ้มมีให้ไหม
น้ำจิ้มรสเด็ดครับผม
น้ำจิ้มรสเด็ด
น้ำจิ้มรสเด็ดด้วยโอ้โหต้องลองไม่ได้เตรียมถ้วยมาพี่มีถ้วยไหม
น้ำจิ้ม
อ๋อใส่เป็นกระปุกให้โอเคผมไม่ได้เตรียมถ้วยมาเดี๋ยววันนี้ผมยืมกระปุกหน่อยแต่ว่าจานอะไรผมปกติพี่ไม่ได้มีขายแบบให้นั่งกินที่ร้านใช่ไหม
ครับผม ได้ครับผม ใช่ครับผม
เออเดี๋ยวผมเตรียมโต๊ะมาเองแต่ว่า
ได้
ถ้วยผมขอยืมพี่หน่อย
ได้ครับผม
อ่า
อ่าครับผม
ก็เหมือนเดิมนะคนเดิมเราเตรียมโต๊ะมาเองนะเพื่อที่จะได้กินแบบว่าความสดใหม่แล้วเขาบอกว่าใหม่ๆจะกรอบมากเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเนี่ย
ถ้วยเดี๋ยวถ้วยนี้ก็ได้ ไม่เห็นไม่เห็นต้องไปอุ่นซ้ำ
งั้นเดี๋ยวเราไปจัดโต๊ะเรามานั่งชิมกันเนี่ยครับเป็ดย่างเกลือเป็นยังไงหนังกรอบด้วยไหม
อ่าดูว่าจะกรอบขนาดไหนพี่บอกใหม่ๆร้อนๆนี่คือกรอบมากนะเดี๋ยวรอฟังเสียงกันได้เลย
โอเค ไปครับ
โห แค่เสียงก็กรอบมากแล้ว อืม อื้อหือ เสียงกรอบมาก เสียงมอไซค์ดังกว่านะฮะ กรอบ เดี๋ยวกลับบ้านไปมีโปรเจกต์อยากขายเป็ดย่างอีกโอ้พี่เขาไปเรียงเป็นเอ็กโซเดียเลย
มัน อันนี้กรอบนอกโอ้ยโอ้ยโอเคนี่นี่พี่ยกโชว์พี่โชว์เองเลย
โอ้ดูหน้าตา
เดี๋ยวอีกตัวก็สับเลยเนาะ
พี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ตับเลยครับ
โอ้ย กรอบ
นายแดงเป็ดย่างเกลือนะครับนี่
อืม อื้อหือ น่ากินมาก
โอเคเดี๋ยวพี่ขอสับให้เราคนละตัวแล้วเดี๋ยวไปกินกันเนี่ยครับ
ครับผมไป
นี่ก็ได้มาครับตั้งโต๊ะกันเรียบร้อยแล้วครับแล้วที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับน่ากินมากๆเลยเป็ดย่างเกลือคนละตัวนะครับ
แล้วเรียงมาได้สวยงามมากโชว์หนังนี่โชว์หนังนี่ผมไม่ดูนะลักษณะคือแบบเหมือนหมูหันนะฮะ เงาแวบ
เขาบอกว่าต้องรอเย็นแป๊บนึงมันอาจจะกรอบเราลองกินที่น่องกันเนี่ย
กินที่น่องก่อนเพราะน่องไม่เห็นหนังนะ
นี่นะครับดูน่องนะครับน่ากินมากครับ
กลิ่นกลิ่นคือหอมมาก
ไม่ต้องจิ้มนะครับ อือหือ
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้วอ่ะ
อืม
อื้อหือ
คือข้างในนุ่มจริงแต่ด้วยความที่เป็นเป็ดเนื้อจะไม่เละเหมือนไก่
อืม
คือมันจะมีความหนักไม่เคี้ยวแล้วมันหอมเป็ดมากหอมแบบน้ำมันเป็ดที่เขาย่างย่างจนหนังแบบมันหยดๆอ่ะ
อืม มันผมไม่ยอนะมันแบบ คือรสชาติมันเข้มข้น
อืม
เข้มข้นตั้งแต่หนังเข้าไปถึงเนื้อครับอาจจะเพราะว่าเขาแผ่ให้มันบางด้วย
อืมพี่ครับอีกสองตัวขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยก็ได้ครับมันจะได้ร้อนน้อยหน่อย
ไปอีกน่องนะฮะ
อันนี้ลองจิ้มจิ้มเนี่ยบ้อง
อ่า
นี่เขาบอกน้ำจิ้มทีเด็ดของทางร้าน
ขวานให้ดูชัดๆนี่โอ้โห เรียกว่าปาดขึ้นมาทีเครื่องมาครึ่งถ้วย นี่กินแบบขาดตะไคร้
อืมเหมือนน้ำจิ้มต้มยำ
คือรสชาติเขาอะเหมือนกับแบบต้มยำอะใช่ปะ
ใช่
เออเหมือนต้มยำนะ
แล้วพี่เอาสูตรน้ำจิ้มนี้มาจากไหนเนี่ยครับพี่
น้ำจิ้มสูตรไหนฮะ
เอาของพี่ของพี่ผู้ชายท่านโน้นใส่อะไรบ้างครับอันนี้มันมี
หอม
หอมแดง
หอมแดง
กระเทียม
ครับ
ข่า
อืม
ใบมะกรูดแล้วก็ผักชีฝรั่ง
อืมกูดรับ
ไม่รับอีกแล้วครับพี่ <laughs> คือนอกจากเป็ดแล้ว
ต้มยำเป็ดอ่ะ
อืม
อืม
นี่ครับหนัง อย่างนี้ ไปครับ
หุย
ใช่กรอบ
ใช่คือไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเสียงจะได้ยินเปล่าเพราะเราอยู่ด้านนอกด้วยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวผมจะดึงไม้มาใกล้ๆเลย
อืมได้ไหมงั้นผมไปเนื้องั้นผมไปเนื้อคือผมเลาะหนังแล้วผมทำผ้าเนี่ยนี่ให้ดูเนื้อเป็ด คือเขาแล่มาบางอะทำให้เนื้อมันเข้มข้นน้ำจิ้มเยิ้มๆ
มาที่หนังนะครับอีกรอบนึงครับนี่นะครับหนังอันนี้นี่ผมยังไม่ได้ทิ้งไว้ให้เย็นดีนะครับให้ฟังเสียงใกล้ๆครับ กรอบแต่ว่าคือมันจะไม่ได้เสียงแบบกรุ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 บเหมือนกินสามชั้นอะไรพวกนี้ไง
มันมันไม่ได้หนาขนาดนั้นเดี๋ยวผมลองบ้างนะฮะอันนี้ราคาตัวละสองร้อยแปดสิบถ้าไปเทียบกับเป็ดปักกิ่งนะถือว่าถูกกว่าเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากให้ลองให้ลองฟังอีกที คือค่อนข้างกรอบเลย
อืม
ถ้าเปียกมอไฟไม่กรอบนะคือดีมาก
เออท่อนนี้เหมือนจะเป็นตูดนะครับเป็นหางเป็ดนะครับ <laughs> น้ำจิ้มคือดีแบบไม่ไหว
ไม่ต้องจิ้มเลยก็ได้
อืมแต่ผมว่าจิ้มยิ่งนัว
อืมจิ้มก็นัวแต่ไม่จิ้มก็นัว
ตอนแรกคิดว่าพี่เขาห่อไผ่อะไรมา น้ำจิ้มสุดเด็ดเนี่ยครับ
อืม นะ ยั่วๆกันไปในคลิปนี้กินแค่คนละสองตัวฮะไม่ได้เยอะมากนี่จิ้มน้ำจิ้ม นะฮะ
จริง อันนี้ผมบอกเลยครับท่านผู้ชมไม่ตามมาเตือนนี่ถือว่าพลาดนะผมผมยังจะกลับมาเตือนต้องโทรต่างก่อนด้วย
ใช่ฮะ <laughs>
นี่นะครับ
แล้วมันมีไม่เยอะนะไอเป็ดย่างเงี้ยคือในกรุงเทพหรือนนทบุรีหรือแถวๆเนี้ยมีไม่เยอะแล้วยิ่งตัวละสองร้อยแปดสิบด้วยยิ่งมีน้อยเลยช่วยกันมาอุดหนุนพี่เขาก็ได้ฮะเพราะว่าคนยังไม่ค่อยรู้จักผมว่านี่ให้ดูเนื้อพร้อมหนังนะฮะหนังสังเกตว่ามีความเงางามมาก
อืม อืม
ไปฮะไม่ต้องจิ้มเลย นี่นะฮะ หนังเป็ดอีกที จุ่มไปบางๆนะฮะให้พอติดรสชาติ ดีมาก
ผมมาที่ปีกบนนะครับ
ปีกเป็ด
นี่เครื่องแน่นๆเลยอุ้ยเกือบหก
อืม อร่อยมาก ผมว่าพ่อรู้นี่กรีดแตกแน่มัน
เออเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวซื้อไปฝากพ่อด้วยใช่ใช่
เดี๋ยวไปฝากพ่อ พ่อผมนี่เป็นสายเป็ดมาก
อันนี้ไม่รู้นะเป็ดกีตาร์เป็นยังไงแต่ตอนที่ผมไปกินอ่ะผมกลัวเรื่องเนื้อนะมันจะน้อยไม่ค่อยเอาไปกินแต่อันเนี้ยคือได้กินทั้งเนื้อทั้งหนังเลย
อืม อืม
คือดีครับ
ใช่ครับ เป็ดอ่ะเขาบอกว่าเนื้อบางตรงอ่ะมันจะเหนียว
ครับ
แห้งแต่เนี้ยเชื่อไหมว่าทุกส่วนของมันอ่ะขนาดเป็นส่วนอกอะไรเงี้ยยังนุ่มกว่ากินไก่อีก
อืม
คือแบบเขาย่างมานุ่มมากๆอันนี้ไม่ได้แกล้งยอนะต้องมาลองเองนะนุ่มจริง
นี่นะครับปีกบนนะครับ ปาบเข้ามา เยิ้มเลยไปครับ
อืม ดีไหม
โน่
เหลือหนังอีกคำยั่วไปเรื่อยๆนะช่องเราดีกว่าช่องอื่นตรงเรายั่วได้หลายคำเพราะเรากินกันเยอะ ยั่วอย่างนั้นสิบนาทีไม่หมดนาทีนะฮะ อืม
เนื้อหนังครับ
พี่ก็บอกว่าเขามาจากแบบเป็นสูตรเพชรบูรณ์นะผมก็ไม่แน่ใจว่าน้ำจิ้มเนี้ยมีที่เพชรบูรณ์หรือเปล่าเราเลยไม่รู้จักใช่ปะถ้าคนเพชรบูรณ์แบบว่ารู้อ่ะเออลองถามพี่นะอันนี้น้ำจิ้มมันจากสูตรจังหวัดอะไรอะครับหรือว่าคิดเองเลย
ถามถามพี่กันเลย
ได้มาจาก
คนรู้จักกัน
อืม
ให้มานานมากเป็นสิบสิบปีแล้วไม่เคยทำเลย
อืมเป็นสูตรของที่คนที่ไหนอะฮะ
เมื่อก่อนทำงานร่วมกัน
คนรู้จัก อืม
แล้วเขาเขาเขาให้มาเราก็ไม่รู้ว่าเขามาจากไหน
อืม
แล้วว่ามันสูตรที่คิดค้นขึ้นมาเองนะครับบอกอย่างนี้
อืม อืม
สุดยอดมากครับ
ดูดิดูเครื่องนี่ความหนาแน่นคือมันไม่เหมือนที่อื่นที่แบบจะมีแค่พริกกระเทียมอะไรพวกนี้คือแบบมันเป็นน้ำมันเหมือนน้ำพริกอะมันไม่เหมือนน้ำจิ้ม
อืม
อืม เนี่ยเอาตัวสองมาเลยนะฮะเอาแบบไม่ต้องสับเลยฮะนี่ลูกพี่วางมาเลยฮะ นี่เปิดผึ่งโต๊ะมาแบบร้อนๆเป็นตัวๆนะฮะ นี่
จะไปร้อนมากกินกินได้เลย
อ๋อไม่ร้อนมากกินได้เลยเอาตัวนู้นฟันโชย
อ่า นี่ครับตรงจะไม่ร้อนมากครับกินได้เลยครับ
อืม คือสังเกตถึงสับมานะพี่เขาเรียงมาเป็นตัวได้เหมือนเดิมแสดงว่าเขาเชี่ยวชาญด้านอนาโตมีเป็ดมาก
<laughs>
นี่ชัวร์เลยนะ
อ่า
อันไหนน่องอันไหนปีกนะอันนี้ดิด้านล่างคือน่องใช่ไหมด้านล่างคือน่อง
ที่ผมถืออยู่อะน่อง
นี่ด้านบนด้วย
น่าหางอยู่นั่นหางอยู่นั่นเออ
อ่า ชำแหละปีกกันไหม
ได้ครับน่องเลยครับ
น่องน่อง
นี่
ว่าของผมร้อนกว่า นี
อุ้ย่
เนื้อฉ่ำๆเด้งๆไปเลย
โอ้ย โอ้
อื้อหือ
เหงือกกระดุด
<laughs> ปากละลายครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าร้อนจนแบบลิ้นละลายอีกหนึ่งจุดเด่นของพวกร้านที่แบบทำการย่างหรือว่าหั่นอะไรเงี้ยนะคือมันจะมีความหอมควันหอมอะไรพวกนี้ด้วยกลายเป็นเหมือนลมควันในตัวฮะมันจะดีกว่าแบบไปทอดไป ย่างปกติ
ใช่ครับ
กระชากอีกส่วนนะฮะ กระชากไปเรื่อยนี่ดึงง่ายมาก แล้วนุ่มมากจริงนะ
อืม
อืม
ผมชอบน้ำจิ้มเขามาก นุ่มขนาดไหนครับดูดูพี่ยังเกือบหมดน่อง
คุณเก่งมาก อันนี้เดี๋ยวผมจะลองกินเป็ดทั้งตัวนะฮะกินแบบกินจากตัวไปเลยให้มันดูโหดๆหน่อย อือหือ อือหือ อือหือ
เป็นไงอุ้ยแหว่งไปขนาดนั้น
เจอเป็ดไม่ได้ผมกระโดดงับเลยอะไรเนี่ย
เฮ้ย มันยังไม่ยากครับนี่ผมลองมาครับ
นี่นี่เราจะทำการนี่ ลอกหนังเป็ดออกมาแต่มันยังร้อนอยู่มันเลยยังไม่กรอบมากแต่จับได้รู้สึกเหมือนมีความตึงๆเหนียวๆนะ
อืม
นี่ผมจะจิ้มน้ำจิ้มจิ้มไงดีนี่ นี่ฮะร้อนขึ้นมาอย่างงี้โรลเป็ดห่อน้ำจิ้ม มันก็มีความกรอบนะ
อืมเพียงแต่ด้วยความหนังเป็ดอ่ะมันไม่ได้หนาเหมือนพวกหนังหมูกรอบคือกรอบมันก็จะกรอบอยู่ที่ที่หน้าเขาไง
ใช่
อ่ะ ลองบ้างครับ นี่นะครับ หนังเงาๆนะครับมันๆ ไปครับ ดีมาก
คือ ผมได้ยินเสียงนะเอาอย่างงี้ได้ยินเสียงกรอบไหมนี่ลอกให้หมดแล้วนะฮะจับน้องแก้ผ้าหย่อนลงไปในน้ำจิ้ม
อืม
ไปฮะ หอม กรอบ
ปึ๊บโอ้ยทั้งคำนะครับจิ้มจิ้มก่อนครับ จิ้มไม่ลงเว้ย
ต้องหยิบมาล่าแล้วครับอย่างนั้น ผมผมเล็งเดี่ยมมาแล้วตรงนี้ไม่มีกระดูกนี่เนื้อเป็ดก้อนๆนะฮะ ราดมาอย่างนี้เลย น้ำจิ้มต้มยำ อือหือ อือหือ อะไรเหรอ
เป็ดติดตาครับ
เป็ดติดตาผมเลยเหรอ
ใช่ครับ
เขาเรียกอร่อยแบบตึงตาตึงใจครับอย่างเงี้ย คือย้ำอีกทีนะเนี้ยผมว่าเป็นร้านที่แบบยังไงทุกคนน่าโดนมากเป็นสายเป็ดอะต้องโดนเพราะว่าราคาแบบผมเข้าใจว่าบางทีแบบเป็ดปักกิ่งอะไรเงี้ยราคามันสูงใช่ไหมแต่นี่คือราคาแบบทุกคนเข้าถึงได้ผมว่าคุ้มนะฮะต้องมาโดนเยอะๆอืม
อืม
อื้อหือ
อันนี้คือเนื้ออก ที่ลอกหนังไปแล้วนะครับ ผมไปกินให้ดูว่ามันนุ่มขนาดไหนนะครับนี่กินทั้งก้อนแล้วอกไก่กินทั้งก้อนอย่างนี้มีกรามค้างนะครับ
ใครเป็นนักกล้ามต้องรู้แล้วอกไก่มันกินยากมาก
ไปครับนี่ บอกคำเดียวว่า นุ่มละลายหมดปากแล้ว
นี่นี่อกเป็ด หมุนให้ดูรอบๆก่อน ไปฮะ จุ่มน้ำจิ้มนะฮะ
จิ้มน้ำจิ้ม
เอ่อจิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มเออจุ่มน้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้มอ่า
อืมไปฮะ
คือตรงพวกกระดูกอ่อนเขากินได้หมดเลยบ้าง
จริงเหรอ
อืม เนี่ยแท้จนแบบ ลามถึงที่โครงอะ แบบแท้จนไม่เหลืออะไรแท้
พ่อค้าคงภูมิใจ
อืม
แต่หมาข้างถนนคงเกลียดคุณอยู่
เฮ้ย
ไม่เหลือให้เขาเลยนะฮะ
แดงที่ย่างไว้เหลือกี่ตัวพี่ด้านหลัง
สามตัวครับผม
สามตัว งั้นเราเหมานะ
เหมาหมดเลย
เพราะว่าอร่อยขนาดนี้เดี๋ยวทีมงานคนละสองตัวพ่อแม่หนึ่งตัว
อ่า
อ่า
เหมาหมดร้านเลยฮะ
เหมาเลยครับ พอเลยครับพอเลย เดี๋ยวคนมาแย่ง
คือร้านเขาไม่ได้แพงจริงนะแต่ว่าแบบมันเหลือแค่สามตัวเราต้องฝากทีมงานสองพ่อแม่หนึ่ง
ตอนเรามาถึงนะมีอยู่เจ็ดตัว
อืม
กินสี่เหลือสามกว่าหมดเลย ร้านเขาปิดแล้วแต่จริงๆอร่อยแบบอยากให้ขายวันนึงก็ได้ยี่สิบสามสิบตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ขายเยอะไปเลยอ่ะถ้าผมอยู่แถวบ้านเนี่ยจริงผมมาซื้อทุกวันเลยนะจริงๆ
อร่อย
เพราะมันกินง่ายกินได้กับทุกอย่างไงใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับก็ร้านนี้นะฮะนายแดงเป็ดย่างเกลือนะฮะเปิดใน Facebook ได้เราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะฮะหมู่บ้านบางใหญ่ซิตี้ซอยสิบเก้านะฮะร้านนี้บอกเลยเด็ดมากจริงๆฮะ
เด็ดจนแบบ พยายามหาอะไรแท้
นี่ที่คุณไม่พูดปล่อยผมพูดวันนี้นี่คุณมัวแต่นั่งแทะเป็ดใช่ไหม
เพลินนะ มากันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากร้านหนึ่งต้นคลิป
อ่า
ร้านสเตลกาลาดนะครับชุดแต่งรถยนต์นะครับอันนี้อุปกรณ์แท้ของเกียร์เลยนำเข้าจากเกาหลีแล้วก็เครื่องเสียงมีประสบการณ์เป็นสิบปีนะครับเจาะลำโพงนี่ไม่มีสายไฟไม่มีรถเป็นรูแน่นอน
อ่า
เรียกว่า
มาก
คงสภาพเดิมๆของรถไว้เลย
โอเคครับงั้นวันนี้เราลาไปก่อนฮะอย่าลืมกดติดตามช่อง TheFadd
Follow ไอ จี และ TikTok TheFadd underscore Official
แล้วก็เพจ TheFadd BlogVlog ด้วยครับ
สวัสดีครับ